วันนี้วันที่ ห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ นี่ผมมาซูมภาพดวงจันทร์ หลังวันวิสาขบูชาหนึ่งวันนะครับ บัดนี้เวลาประมาณ หนึ่งทุ่มนะครับ ก็อันนี้ถ่ายด้วยกล้องราคาไม่แพงของ Canon นะครับ ก็เดี๋ยวจะกลับไปดูว่า รู้สึกว่ามันเหมือนจะจับแบบ คล้ายๆในสมัยเด็กๆเราจะรู้ว่ามีกระต่ายบนดวงจันทร์อะไรเงี้ยใช่ไหมครับ แต่รู้สึกว่าตอนนี้เหมือนมันจะเปลี่ยนเปลี่ยนไปนะ อาจจะเป็น เหมือนจระเข้นะ <laughs> อ๋อ นี่ก็ มีลมพัด เดี๋ยวจะลองซูมดูนะครับ นี่นะ เป็นมุมหนึ่งนะครับ พอดีมาธุระ มันเป็นตลาดในเมืองนครปฐมนะ ก่อนจะเดินขึ้นรถก็ เอ้ย สวยดี ดวงจันทร์สวยดีนะครับ ผมช่อง Sithichok9 นะครับ S I T H I C H O K ซูมออก เดี๋ยวค่อยๆซูมเข้า เผื่อจะไปตัดต่อทำ นี่นี่นี่เห็นไหมครับ